ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับใครที่มีแบงค์ยี่สิบทรงม้าแบบนี้นะครับผมรับซื้อให้ใบละ สองหมื่น นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับจะต้องติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ของผมให้จบเท่านั้นนะครับจะได้ทราบนะครับว่าแบงค์ที่เรารับซื้อเนี่ยมีลักษณะแบบใดนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ทราบถึงข้อมูลด้วยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงในรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ลองหยิบแบงค์ที่บ้านของท่านมาสังเกตดูด้านหลังเป็นพระบรมรูปทรงม้าแบบนี้นะครับมันมีราคานะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ใครที่ไม่เชื่อนะครับลองหาแบงค์แบบนี้นะครับเข้ามาขายผมได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงในรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับ แบงค์นี้นะก็เคยถูกใช้ในอดีตมาแล้วนะครับและหลายท่านเนี่ยไม่ได้เก็บไว้นะครับนะด้านหลังก็จะเป็นทรงม้าแบบนี้นะครับสภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยมากนักนะครับถ้าสภาพสวยๆเนี่ยก็จะอาจจะมีราคาที่ พุ่งขึ้นหรือแพงขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าสภาพไม่สวยนะครับก็ ราคาก็อาจจะไม่ได้ถึงตามที่ผมตั้งราคาไว้นั่นเองก็สามารถนะครับมาคุยราคากันได้นะครับส่วนใครที่มีแบงค์แบบนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นแบงค์ยี่สิบบาทนะครับทรงม้าที่สภาพถ้าสภาพสวยๆแบบใบหน้าเนี่ย ผมยินดีจ่ายให้เลยนะครับเพราะว่า ยิ่งสวยนะครับก็ยิ่งมีราคานะครับแต่ถ้ายับยับแบบนี้ราคาก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะเห็นไหมครับเห็นสภาพไหมครับ ผ่านการใช้มาค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับถ้าเป็นแบงค์ปกติทั่วไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าขายไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นแบงค์ที่ผมรับซื้อแบบนี้นะครับสามารถขายได้แน่นอนทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับมาดูกันที่จุดสังเกตว่าทำไมแบงค์แบบนี้นะมันถึงมีอ่า เรียกว่าราคาที่แพงนะครับลองดูกันช้าๆนะครับเห็นไหมครับ เห็น ตัวเลขไหมครับ อ่าอันนี้ครับตัวเลขเนี่ยจะอยู่ชิดขอบเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงคำว่ารัฐบาลไทยเลยซึ่งมันจะเป็นแบงค์ที่ เรียกว่าผิดปกติ นะครับเห็นไหมครับว่ามันชิดขอบเลยแต่แบงค์นี้นะครับ มันไม่ได้ชิดขอบแบบแบงค์ที่ผมนำมาเสนอเห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างหรือยังนะครับ ถ้าใครที่มีแบบนี้นะครับสามารถขายได้แน่นอนนะครับเพราะว่า มันเป็นแบงค์ ผลิตผิดพลาดเป็นแบงค์ที่หาได้ยากนะครับแบบนี้ นะครับใครที่มีแบบนี้นะครับติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย นะครับใครที่มีแบงค์สิบแบบนี้นะครับมีการรับซื้อนะครับสูงถึง สองหมื่น บาทนะครับ โอเคนะครับสำหรับแบงค์ยี่สิบบาทรุ่นนี้นะครับพระบรมรูปทรงม้าด้านหลังสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แบบที่พิมพ์ผลิตผิดพลาดแบบที่ผมนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูเนี่ยถ้าใครที่มีก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับก่อนจะจากกันไปนะผมหวังว่านะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับให้กับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจากทางช่องของผมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!